ท่านผู้ชมครับนี่ก็คือคู่สุดท้ายครับเป็นคู่ที่ หก ของรายการป่าตองคอมแบ็ต ประจำวันอาทิตย์ที่ ห้า ตุลาคมนี้ครับก็คือค่ำคืนนี้ครับและเป็นคู่มวยไทยนานาชาติครับระหว่างทางด้านมุมแดงครับเสือใหญ่โชคดีมวยไทยครับนักชกมาจากภูเก็ตนะครับ เอาละครับวันนี้พบกับตั้งหลีเฟยสอนเดชดำรงจากประเทศจีนครับแม่ทุกคนเห็นหลีเฟยวันนี้บอกว่าจะเป็นคู่สนุกแน่นอนครับเพราะหลีเฟยเนี่ยต่อยได้สนุกมากครับแม่ดูไปขำไปครับ วันนี้มาทั้งลูกพี่ทั้งลูกน้องครับโอ้แต่ช่วงนี้นะครับเดี๋ยวค่อยบอกทีว่าค่ายสอนเดชดำรงเป็นอย่างไรครับมาดูทางด้านเจ้าเสือใหญ่ครับ อืมนี่เคยชกมวยไทยมาก่อนหรือเปล่า
เคยครับ
เคยชกมากี่ครั้ง
สามครั้งครับ
สามครั้งเอง
ครับ
แล้วตั้งแต่เด็กหรือว่า
เพิ่งมาต่อยตอนใหญ่แล้ว
เอาตอนใหญ่แล้วนะครับแล้วเป็นไง
อ่าก็ตื่นเต้นเยอะ
ไม่ว่าชนะหรือแพ้ที่สามครั้งที่ผ่านมา
อ๋อ ชนะสองแพ้หนึ่งครับ
อ๋อเคยต่อยที่เวทีป่าตองไหม
เคยเคยที่นี่ครั้งหนึ่งครับ
ตอนเด็กๆตอนโตแล้วนะอืม
ตอนตอนโตครับ
ตอนนั้นต่อยชั่งน้ำหนักไหม
ตอนนั้นอ่าตอนนั้นไม่ได้ชั่งครับ
เอาไม่ได้ชั่งนะครับอืมเคยเห็นทางด้านเจ้าหลีเฟยนี่ต่อยไหม
ยังไม่เคยเห็นครับ
น่าจะเคยเห็นนะเพราะว่าต่อยที่นี่สองสามครั้ง
เพราะผมไม่ค่อยมาดูครับ
อ๋อไม่เคยมาดูเลยมันติดตามเลย
ครับ
อืมนี่ซ้อมนานไหม
เพิ่งกลับมาซ้อมครับเพิ่งกลับมาจากทหารครับ
อ๋อประกับทหารแล้วซ้อมอยู่ก่อนจะถึงไฟนี้ซ้อมได้กี่วัน
ซ้อมได้ประมาณสองอาทิตย์ครับ
สองอาทิตย์นะครับอืมแต่ว่าก็ซ้อมดีซ้อมหนัก
ก็ได้อยู่ครับ
อ๋อเพราะว่าโชคดีมวยไทยเป็นค่ายที่ว่า น้ำเลี้ยงดีซ้อมถึง
ครับ
นะครับเพราะว่าเจ๊เขาเลี้ยงดี
ครับ
อ่าบำรุงได้บำรุงถึง
ครับ
ห้ายกไม่หมดแน่วันนี้
ครับ
คิดว่าสู้ได้ไหมเจอหลี่เฟยรูปร่างที่ดูจะสูงกว่าเรานิดนึง
สู้ได้ครับ
สู้ได้นะครับไม่ปัญหาครับตอนนี้อายุเท่าไหร่ยี่สิบ
ตอนนี้ยี่สิบสองครับ
ยี่สิบสองนะครับเอาละครับทางด้าน เป็นคนภูเก็ตโดยกำเนิดนะครับคนอำเภอถลาง
ภูเก็ตครับ ภูเก็ตเลย อำเภอถลางครับอยู่ไม้ขาว
อ๋ออยู่ไม้ขาวนะครับอืมเอาละครับต้องดูครับเพราะว่าทางด้านของโชคดีมวยไทยช่วงหลังมีแต่เสือหมดเลยครับเสือใหญ่เสือเล็ก เสือดำ
ครับ
อ่า วันนี้เสือใหญ่จะทำหน้าที่นะครับ เอาละครับมาทางด้านหลีเฟยดีกว่าครับโอเคหลีเฟย
Okay,
โอเค you come back again
Yeah, yeah, I come back
เออ uh two or three time in Patong
three times.
win
Work one kill and two lose.
two lose.
Yeah.
Oh, when uh, the, and tonight you fight with a box, Thai boxer again.
Yeah.
You can
Win.
win.
Yeah. No problem.
Oh, no problem.
Yeah.
If you know now, Sor Det Damrong hit many many monk in the camp. Loot, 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 loot. Last night loot again.
No, no.
Uh,
I can win.
uh, uh, you can win.
I can win. Yeah.
You come back. You can win.
Yeah. I, I, my coach te- teach me a lot of technique.
Okay.
I have something no good.
Oh,
Now I do good.
you change, you change for time.
Yeah, yeah. I change a lot of.
เออ โอ้ you must พัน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 
Yeah, yeah, yeah. I coach teach, uh, teach me a lot of technique.
เออ โอเค
Now I am good.
Oh, very good. Ah, you strong now.
Yeah, yeah, yeah. I'm from China.
Oh, okay. Yeah, yeah, yeah. เอาเลยครับ How old are you now?
Uh, thirty-five.
thirty-five.
Yeah.
He twenty-two.
twenty-two. Yeah.
He twenty-two, you thirty-five.
Yeah.
About uh thirty
thirty.
uh thirteen year, okay, different, okay, no problem, you can do.
Okay, no.
I hope you win tonight
Yeah, yeah.
because you have F C you too much. Maybe Chinese F C, Thai F C come to see you tonight and everybody and maybe uh ครูกฤษ
Yeah, yeah, yeah.
come to bet you
Yeah, yeah, yeah. Yeah, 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 yeah.
tonight. Maybe he lose again.
<laughs> I win.
<laughs> โอเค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  เอาละครับแม่คืนนี้ต้องบอกว่าจะเป็นคู่ปิดเม็ดที่น่าดูชมอย่างยิ่งครับ ระหว่างทางด้านเสือใหญ่กับหลีเฟยครับแม่เราดังเสือใหญ่อาจจะไม่คุ้นหน้าคุ้นตาครับแต่หลีเฟยนี่มาต่อยวันนี้เป็นครั้งที่สี่เลยนะครับต่อยมาแล้วสามครั้งนี่ถือว่าชนะหนึ่งนะครับ แล้วก็แพ้เสียสองครับ แต่ว่าวันนี้เจอกับเสือใหญ่เป็นอย่างไรครับลุ้นกันยาวๆในคู่สุดท้ายครับของค่ำคืนนี้ครับ